นี่สเปคพี่เลยขาวสวยมวยเอ็กตัวเล็กดัดฟัน
ต่อหน้าก็พูดไม่ได้ก็อย่างเจอในเอ็มเนี้ยเราก็กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นนะคะก็ทักกันเป็นไงบ้างเออวันนี้สอบตกกี่วิชาเป็นต้นนะคะ
เติมแต่งใน Photoshop ทำให้แบบดั้งดูโด่งเรียวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าทำให้ตัวเองแบบว่าขาวผ่องดูแบบขาวเวอร์อะไรประมาณนี้ค่ะรักหลอกเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ confirm เออรักจริงไม่มีแน่นอน
รู้สึกเหมือนกับว่าขาดเธอไม่ได้เลยครับผมอยู่ในอารมณ์ไหน
ค่ะ
รัก หลงหรือเป็นโรคจิตครับ
โอ้ <laughs> ปมทางจิตใจ อาจจะเป็นที่มาของความรักความผูกพันแบบนี้ได้ซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาเป็นโรคจิต
เหมือนจะมีความลับเงี้ยค่ะแบบว่าชอบไปโทรศัพท์คนเดียวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นในฝ่ายเขาฝ่ายเดียวหรือว่าเราเองก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่บั่นทอนความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย
นอกจากเธอและฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเราสองคนในรายการชูรักชูรสเป็นประจำทุกๆคืนวันพฤหัสบดีทางช่อง สาม พี่ภูมิคะถ้าหากเราทำงานสายตัวแทบขาดเหนื่อยมากๆมาทั้งปีเนี่ยจะทำยังไงดีเอ่ย
ง่ายมากพักกายครับน้องโน้ต
แล้วถ้าหากความรักมันไม่ค่อยจะสดใสราบรื่นสักเท่าไหร่มีเรื่องให้คิดอึดอัดจนอกแทบจะระเบิดทำยังไงดีล่ะคะ
สบายมากพักใจครับน้องโน้ต
แล้วถ้าหากอกหักรักก็ไม่ค่อยชัดเจนอย่างนี้จะทำยังไงดีล่ะ
ง่ายมากครับน้องโน้ตพักโฆษณาไงล่ะครับแล้วช่วงหน้าเนี่ยกลับมาปฏิบัติการรักกันตามด้วยติวรักเต็มร้อยครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยกันทำมาหากินนะคะพักสักครู่เดียวค่ะ
ว้าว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 ท่านแน่ยังกับ Wonder Girl มาเองภารกิจรักจะสนุกสนานเร้าใจขนาดไหนพบกับสองพี่เลี้ยงปฏิบัติการรักของเรากันเลยครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับแล้วก็สวัสดีน้องๆที่น่ารักด้วยตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมก่อนดีกว่านะครับอ่ะทีมแรกฝั่งของพี่นะครับแนะนำตัวด้วยค่ะ
ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
ฝั่งพี่โน้ตกันบ้างดีกว่านะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หล่อฮะ
ตอนแรกก็นึกว่าหล่อที่ไหนนึกว่าหล่อจังเลยพี่ภูมิอะไรอย่างเงี้ยอ๋อหล่อหังกล้วยนะคะ
หล่อหังกล้วยนั่นเองนะครับสองทีมของเราในวันนี้เนี่ยจะมาถกเถียงกันนะฮะหัวข้อน่าสนใจมาก
เกี่ยวกับเรื่องของรักบนโลกไซเบอร์นะคะอยากรู้จังเลยค่ะว่าน้องๆคิดว่ารักบนโลกไซเบอร์เนี่ยเป็นรักจริงหรือว่ารักหลอกค่ะ
อย่างแรกต้องถามก่อน
น้องๆที่นี่มีใครบ้างมีไฮไฟไหนยกมือขึ้นดิคะ
มันก็มีทุกคนแหละใช่ไหม
ใช่เชื่อว่ามีทุกคน
นะครับแล้วเคยมีหนุ่มๆเนี่ยมาจีบผ่านไฮไฟเดี๋ยวยกมือขึ้นซิ
ไม่เคยมีหนุ่มๆมาจีบพวกเราเลยเหรอ
ออกจะหน้าตาดีทั้งโรงเรียน นะ จริงๆแล้วในโลกไซเบอร์เนี่ย
อืม
น้องๆจะมีสิทธิ์พบรักจริงได้มากน้อยขนาดไหน
วันนี้เราก็จะได้รู้กันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะอยากเชิญตัวแทนทั้งสองทีมนะคะขึ้นมาเลือกหัวข้อกันเลยดีกว่าว่าใครจะได้รักจริงหรือว่ารักหลอกค่ะ
อ่าเชิญหัวหน้าทีมนะครับปรบมือให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
นี่สเปคพี่เลยขาวสวยมวยเอ็กตัวเล็กดัดฟัน
เขินเกินแล้วเนี่ย
เว้ย เป็นกันหนักนะเนี่ย
เราจะมาลุ้นกันค่ะว่าแต่ละคนจะได้หัวข้ออะไรที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นป้ายนะคะถ้าพร้อมแล้วเลือกเลยค่ะ
เปิดเลยครับ
และแล้วนะคะทีมหล่อฮังก้วยเชื่อว่ารักบนโลกไซเบอร์นะคะจะต้องมีรักจริง
ส่วนทีมไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเนี่ยนะครับได้หัวข้อรักหลอกนั่นเองนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมขอทั้งสองทีมนะครับประมาณห้านาทีไป brainstorm กันก่อนนะแป๊บเดียวกลับมาเจอกันนะครับน้องๆพร้อมกันไหม ลุยครับมา
ไปกันเลยค่ะ ไปทั้งทีมเลยลูก
โอ้โห เมื่อสองทีมนักแชทโคจรมาพบกันคราวนี้คงต้องประชันแล้วล่ะครับว่าแท้จริงแล้วรักบนโลกไซเบอร์จะเป็นรักจริงหรือรักหลอกกันแน่
ทีมหล่อฮังก้วยทีมนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเข้มข้นสะใจรสชาติดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเตรียมเนื้อหามาอย่างดีแอบดูโพยค่ะ
รักบนไซเบอร์นะคะ บางคนถ้าโชคดีก็ได้แฟนดีไปนะคะ ยังไงก็ตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะยังไงเชียร์ทีมหล่อฮังก้วยด้วยนะคะ
เอ๊
ไม่เคยมีหนุ่มๆคิดจะมาหลอกลวงเราเลยเหรอ
เพราะปากเราคม
ปากเราคมค่ะ
มันก็ต้องมีกันบ้างแหละหน้าตาน่ารักน่ารักขนาดนี้แล้วเราเคยไปจีบหนุ่มๆกันบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
สร้างภาพ
Photoshop นะคะ แล้วก็จะใช้แบบแต่งรูปค่ะอุ้ยหน้าแต่งผิวดำๆแต่งให้ขาวขึ้นดูดี
อ่า
สวย
อย่างน้องเจเนี่ยลบตีนกาออกนะขี้แมงวันหน้านิ้งเชียวนี่แล้วมีภาษาญี่ปุ่นด้วยตรงนี้ฉลาด
อุโซค่ะ
อูโซแปลว่า
โกหกการหลอกลวงค่ะ
แปลว่าโกหกและการหลอกลวง ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ
มารู้จักกับดรเลิฟคนสำคัญของเรากันก่อนค่ะ สำหรับเรื่องของรักบนโลกไซเบอร์คุณหมอว่าน่าหนักใจไหมคะ
ไม่น่าหนักใจครับ
ไม่น่าหนักใจ
ไม่น่าหนักใจครับ
มีคำตอบแน่นอน
รักบนโลกไซเบอร์เนี่ยเป็นรักจริงแน่นอนค่ะ เพราะว่าเวลาเราแบบเพื่อนๆเคยใช่ไหมคะแอบชอบใครบางคนแล้วเราไม่รู้จะพูดยังไงต่อหน้าก็พูดไม่ได้ก็อย่างเจอในเอ็มเนี้ยเราก็กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นนะคะแล้วก็ความรักอันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นแฟนกันอย่างเดียวก็ได้ มันอาจจะกลายเป็นแบบความรักแบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเจอกันในเอ็มก็ทักกันเป็นไงบ้างเออวันนี้สอบตกกี่วิชาเป็นต้นนะคะ รู้จักการวางตัวที่ดี เพราะว่าในคอมเนี่ยหน้าจอก่อนที่จะพิมพ์อะไรออกไปเราต้องคิดก่อนถูกไหมถ้าเกิดว่าเราพูดไปเลยเนี่ยมันอาจจะแบบมันเหมือนเป็นการฝึกใช้วิจารณญาณในการพูดอะค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมนะคะ ตอนเย็นนี้เจอเธอ on M เมื่อไรแล้วเราจะแชทเลยไหมหรือต้องแกล้งแกล้งออฟไลน์ตึงดึงดึงขอบคุณค่ะ
ของทีมพี่ไม่แพ้อย่างแน่นอนเลย
อ่า
นี่นั่งเกาหัวแล้วเนี่ยทีมเนี่ยนั่งเกาหัวแล้ว
คนเรานะคะแบบว่าถ้าเกิดเล่นอินเทอร์เน็ตกันใช่ไหมคะเพื่อนๆส่วนมากเนี่ยก็ต้องการเพื่อนคุยใช่ไหมคะไว้แก้เหงาเวลาเราคุยกันนะคะ เพื่อนๆก็มองไม่เห็นว่าจิตใจจริงเขาเป็นยังไงใช่ไหมคะเขาเนี่ยอาจจะมีความไม่จริงใจให้กับเพื่อนๆใช่ไหมคะถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะชอบเขาแต่จริงๆเพื่อนๆก็อาจจะชอบแค่ภายนอกของเขาเพื่อนๆยังไม่รู้ใจจริงของเขาเลยว่าเขาเป็นยังไง
พวกเราเนี่ยเล่นไฮไฟกันใช่ไหมคะทุกคนจะต้องมีไฮไฟค่ะ ก็จะมีแบบว่ามีผู้ชายเนี่ยเข้ามาจีบผู้หญิงใช่ไหมคะแล้วก็แบบสร้างภาพว่าแบบเนี่ยตัวเองเนี่ยหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จริงเนี่ยหน้าตาแบบย่ำแย่แบบตัวดำปิดปีนะคะ แล้วก็ไม่มีดั้งอย่างเงี้ยค่ะแบบแหนบอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะแล้วแบบว่าเติมแต่งใน Photoshop ทำให้แบบดั้งดูโด่งเรียวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าทำให้ตัวเองแบบว่าขาวผ่องดูแบบขาวเวอร์อะไรประมาณนี้ค่ะรักหลอกเนี่ยไม่มีแน่นอนค่ะ confirm เออรักจริงไม่มีแน่นอน
เป็นการ present ที่รวดเร็วมาก พี่ภูมิหายใจขนจมูกไม่ทันกระดิกก็เสร็จกันเรียบร้อยแล้ว
เขา
ไวจริงๆ
เขาคัดเนื้อเนื้อ keyword มาแล้ว
ครับ เรามาถามความคิดเห็นของน้องๆที่นั่งอยู่ดีกว่านะครับเคยแชท
ค่ะพี่ภูมิ
M เคยแชทไฮไฟอะไรกับหนุ่มๆบ้างเปล่า
ไม่เคย
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ เราเชื่อไหมว่ารักจริงเนี่ยในโลกไซเบอร์มันมีหรือว่ามันเป็นแค่รักที่หลอกลวง
เป็นรักที่หลอกลวง ไม่เจอหน้าตาใครแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไง
ใครบ้างไหมที่เคยมีประสบการณ์มีหนุ่มๆมาเจาะแจ๊ะด้วยในในไฮไฟว์มันต้องมีบ้างละนะ มีบ้างไหม
นี่ชี้ไหม อย่ากรีดดังมากพี่กลัวลูกกระเดือกเรามันจะกระเด็นมา มันจะกระเด็นมากระแทกหน้าน้องเขา หนุ่มที่เคยมาเจาะแจ๊กับเราเนี่ยเป็นยังไง
ส่วนมากจะเป็นกระเทยกระเทยค่ะ
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
จริงค่ะ
เราคิดว่ารักในโลกไซเบอร์จริงหรือปลอม
ปลอม
ปลอมแล้วทำไมครับ
ไม่เห็นหน้าไม่รู้จักชื่อ ไม่รู้จักอะไรทั้งหมดอะค่ะ มันก็ปลอมหมดอะค่ะ
รักบนโลกไซเบอร์จริงๆแล้วมันจะจริงหรือว่ามันจะหลอกเนี่ยต้องมารับฟังความคิดเห็นดีๆนะคะจากกูรูเลิฟกูรูรักของเราค่ะคุณหมอพันศักดิ์ค่ะ
เขาบอกความรักทำให้ตาบอดนึกออกไหมครับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีวัดวัดหนึ่งชื่อวัดคิโยมิสึเรียกว่าวัดน้ำใส นะครับมันมีน้ำสามสายไหลออกมานะครับสายหนึ่งสายปัญญาสายหนึ่งสายร่ำรวยสายหนึ่งสายสุขภาพนะครับทีนี้ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยมันจะมีลานวัดลานกลมๆนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบเมตรเป็นเป็นกรวดละเอียดละเอียดฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีเสาอยู่ฝั่งตรงนี้เนี่ยจะมีวงกลมๆเล็กๆผู้หญิงไปขอกันมากเลยตรงนี้เพราะอะไรเขาบอกว่าถ้าใครนะครับไปยืนตรงวงกลมเล็กๆเนี่ยปิดตาจับหมุนซ้ายห้ารอบจับหมุนขวาห้ารอบแล้วจับมาตั้งตรงให้ตรงแนวกับเสาเลยและให้เดินไป ถ้าใครชนเสาได้ความรักจะสมหวัง โอ้ น้องลองเดาซิว่าส่วนใหญ่ชนไหม ไม่ชนครับจริงๆแล้วนี่คือปริศนาธรรม นะฮะว่ามนุษย์เราพอมีความรักปั๊บเนี่ยเหมือนตาบอดอะ แล้วเหมือนคนเขาจับหมุนซ้ายหมุนขวาปั่นหัวอยู่อะมันจะไปเดินได้ยังไงจุดหมายปลายทางแค่เปิดตาออกซะยืนตั้งสติให้หายมึนงงเดินก็ชนแล้วถูกต้องไหมครับ นี่ก็คือสติไม่ว่าจะรักในไซเบอร์รักนอกไซเบอร์คนมาจริงไม่ต้องถึงขั้นระแวงว่าจะเป็นรักหลอกหรอก แต่ให้เขาพิสูจน์ก่อนว่านี่รักแท้หรือเปล่าอย่าเพิ่งกระโจนลงไปนึกออกไหมครับการแชทในไซเบอร์นั้นนะการที่ไม่เห็นตัวกันไม่เห็นหน้ากันเนี่ยมันไม่รู้ใจหรอกเนาะ นะครับขนาดเห็นหน้ากันมันยังเป็นยังไงมันยังหลอกได้สรุปว่า ถ้าเกิดจะไม่เจอตัวจริงอย่าเพิ่งแชทนะที่แชทเนี่ยคิดก่อนว่ามันอาจจะยังไม่จริงจนกว่าจะแน่ใจว่าจริงและคราวนี้ก็เชิญแชทกันต่อตามสบายดีไหมครับ
จริงๆไม่ว่าจะเป็นความรักที่มีจุดเริ่มต้นมาจากจุดไหนก็ตามนะคะถ้าเราหมั่นดูแลและก็ทนุถนอมความรักของเราอย่างดีดูแลความรักด้วยความสม่ำเสมอและก็จริงใจจากหัวใจของเราแล้วก็รับรองเลยค่ะว่าทุกๆความรักจะต้องสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ ตอนนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าสนุกกันต่อ
กับติวรักเต็มร้อยค่ะ
เหมือนจะมีความลับเงี้ยค่ะแบบว่าชอบไปโทรศัพท์คนเดียวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นในฝ่ายเขาฝ่ายเดียว หรือว่าเราเองก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่บั่นทอนความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วย
วิทยากรที่จะมาแก้ไขปัญหารักร้อนๆของเราในคืนนี้นะคะก็คือแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ค่ะแล้วก็อยู่กับเราแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ วันนี้ต้องขอบอกว่าจดหมายที่ถามเข้ามาทางรายการของเราเนี่ยน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะฮะผมอายุ ยี่สิบ ครับอยู่กับแฟนที่มีอายุเท่ากันเนี่ยมาสองปีแล้วนะครับแต่ผมดันไปแอบคบกับผู้หญิงที่อายุมากกว่า
อืม
สาวคนนี้อายุห้าสิบสามปีครับแล้วมีสามีแล้วด้วย
โอ้
ห้าสิบสามปี
อ้าวค่ะ
ครับผม
กับผู้ชายอายุยี่สิบปีเหรอคะโอ้โห
ถูกต้องครับนะฮะ
อะไรนะ
สามีของเธอเนี่ยนะครับอายุหกสิบสองปีเธอเนี่ยชอบมาบ่นให้ผมฟังว่าไม่ได้มีอะไรกับสามีมาถึง
อืม
สี่ถึงห้า ปีแล้ว
อืม
ผมเองก็ยังไม่เคยมีเซ็กส์กับเธอนะครับ ปัญหาคือว่าถ้าวันไหนเนี่ยผมไม่ได้กอดหรือว่าหอมแก้มหรือว่าพูดคุยกับเธอมันจะทำให้ผมไม่สบายใจ น้อยใจว่าเธอไม่รักเราแล้ว แต่ถ้าเธอเนี่ยมาหอมหรือว่ากอด มันทำให้ผมมีความสุขมาก รู้สึกเหมือนกับว่าขาดเธอไม่ได้เลยครับ
อืม
อืม
อยากจะปรึกษาคุณหมอว่า ผมอยู่ในอารมณ์ไหน
อืม
ค่ะ
รัก หลง หรือเป็นโรคจิตครับ
โอ้ <chuckles> แหม มี มี ช้อยส์ ให้เลือก สามตัวนะคะ
<laughs> ครับ มี option เยอะ
อืมมีกข
ค่ะ
นะฮะ
คมาด้วยค่ะ
รักหลง หรือว่าเป็นโรคจิตอา
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะผู้หญิงคนนี้เนี่ยรักผมจริงหรือเปล่าเพราะเธอก็เคยบอกว่าตัดใจจากผมไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อา ค่ะ
เฮ้ย กลุ้มครับ
อา
โอ้โฮ
ฟังแล้วก็เห็นใจในความกลุ้มนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าแหมการที่มีเรื่องของวัยที่แตกต่าง
ครับ
แล้วก็มีความสัมพันธ์ความรู้สึกที่คลุมเครือ
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ
อืม
ฮะ
เจ้าของจดหมายนี้อายุยี่สิบ
ครับ
ปีตัวเองก็มีคู่อยู่แล้ว
อืม
ครับ
เห็นไหมคะ มันเริ่มเป็นเรื่องของคู่ คนมีคู่กับคนมีคู่มาเจอกัน
ใช่ฮะ
และด้วยความผูกพันชนิดหนึ่ง ซึ่งมีความน่าสนใจว่านี่คืออะไรกันแน่การที่ได้อยู่ใกล้ชิด
อืม
ได้พูดคุย ได้สนิทสนม รับรู้ความเป็นไปถึงเรื่องลึกซึ้ง ชนิดที่ว่าเขามีเพศสัมพันธ์หรือไม่มีเพศสัมพันธ์เนี่ย
ครับ อืม
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นความผูกพันที่ไม่ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับ
อืม
รากฐานความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นความรักได้ไหม ถ้าความรักหมายถึงความเข้าอกเข้าใจกัน
ครับ
ค่ะ
ไว้วางใจกัน เป็นที่พึ่งของกันและกันได้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความรักค่ะ
ครับ เป็นไปได้
อืม
เป็นไปได้ค่ะ
แล้วเป็นความหลงนะครับ ได้ไหมครับ
แต่ก่อนจะก้าวข้ามไปเป็นความหลงนะคะ
ครับ
แวะดูนิดนึงว่าความรักนี้เป็นความรักฉันคนที่รู้สึกดีๆต่อกัน หรือเป็นความรักที่มีความใคร่มาเจือปน
อืม
อืม
นะคะ ตรงนี้ไม่แน่เสมอไป
ครับผม
นะคะ ข้ามมาอีกข้อหนึ่งคือเป็นความหลงได้ไหม ความหลงก็คือความรู้สึกติดอกติดใจมากมาย อย่างบางครั้งก็ไร้เหตุผลไร้ที่มานะคะ
ครับ
ถ้าความหลงตรงนี้มีเรื่องเพศเข้ามาเจือปน ตรงนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นได้อีกเช่นกัน
อืม
อาจจะด้วยความที่รักอยู่เป็นต้นทุนเดิม เข้าใจกันอยู่เป็นต้นทุนเดิม แล้วก็มีความใหม่ ความรู้สึกที่อยากจะเรียนรู้อยากจะเข้าใจกันมากขึ้นเป็นความหลงซ้ำซ้ำทับลงไปอีกนะคะ
ครับ ฮะ
มันเป็นเรื่องที่ปะปนกันได้นะคะ แต่มาถึงประเด็นที่สามคือเป็นโรคจิตไหม อยากจะเรียนค่ะว่า
ใช่
ปมทางจิตใจ
ค่ะ
อาจจะเป็นที่มาของความรักความผูกพันแบบนี้ได้
ครับ
ซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาเป็นโรคจิต
อืม
ครับ
อย่างนี้ไม่ใช่โรค ตราบเท่าที่สัมพันธภาพนี้ไม่ไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาในการปรับตัวกับชีวิตของเขา
อืม
ค่ะ
นะคะ
เขาสงสัยว่าความรักจากผู้หญิงคนนี้จะเป็นความรักที่แท้จริงหรือเปล่า
อืม
ความโดดเดี่ยว แล้วก็อาจจะด้วยเรื่องของความสัมพันธ์ทางเพศในครอบครัวที่ไม่ลงตัว
อืม
ก็อาจจะทำให้ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเกิดความพลั้งเผลอ
ค่ะ
สติอาจจะแบบโบยบินไปบ้างเล็กน้อย เวลาอยู่ใกล้คนต่างเพศ
อืม
อืม
ที่ใกล้ชิดกันขนาดนี้ มันพัฒนาเป็นความผูกพันที่พร้อมจะเกิดความใคร่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเจ้าของจดหมายนี้รู้ตัวก่อน ก็เตือนตัวเอง
ครับ
แล้วก็เตือนคนใกล้ๆคนนี้ด้วย ดูแลกันจะได้คบกันได้ไกลๆ คบกันได้ยาวๆ อย่างสร้างสรรค์ค่ะ
แต่เมื่อเขาโตขึ้นมาแล้วอ่ะ เขาสามารถที่ดูแลตัวเองได้แล้วเขาอาจจะไม่มีที่ในจิตใจสำหรับผู้หญิงวัยนี้แล้วนี่เป็นไปได้ไหมฮะ
ค่ะเป็นไปได้ค่ะมันเป็นการเติมเต็มอดีตของเขาอดีตที่เอ๊ะเหมือนกับครั้งหนึ่งเราเคยนึกอยากได้สิ่งนี้อยากจะรักสิ่งนี้อยากจะมีความสุขกับพฤติกรรมแบบนี้แต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถ
ครับ ครับ อืม
แล้วมันก็ยังค้างใจอยู่พอวันนี้เนี่ยเรามาเห็นเอาใช่เลยนี่คือสิ่งที่ตอบคำถามตอบโจทย์เราตรงนี้แหละค่ะเราอาจจะต้องมองเห็นว่าสิ่งที่มีแบบแสนสวยงามในตัวผู้หญิงสูงไม่เอาผู้หญิงวัยวัยสูงกว่าไม่ใช่สูงวัย
อืม ครับ
<laughs> ผู้หญิงวัยสูงกว่าคนนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะที่จะเป็นต้นแบบทำให้คู่ชีวิตตัวจริงของเราเนี่ยเกิดความสมบูรณ์ชัดเจนขึ้น
ครับ อืม
อืม
กรณีอย่างนี้เราก็อาจจะมาสามารถสื่อสารบอกเล่ากับแฟนตัวจริงของเราให้เขารู้จะ
อ
อืม
ได้มีการปรับตัวเข้าหากันค่ะ
ืม ฮะ
อ่ะผ่านพ้นปัญหาหนักอกหนักใจ ปัญหาใหญ่กันไปแล้วยังมีอีกหนึ่งปัญหารอเราอยู่ทางสายโทรศัพท์นะคะตอนนี้รอคุณหมออยู่แล้วด้วยค่ะเป็นสายจากคุณใบเตยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพอดีดิฉันมีปัญหาเรื่องแฟนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เขาชอบจะแบบเหมือนจะมีความลับเงี้ยค่ะแบบว่าชอบไปโทรศัพท์คนเดียวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อืม
อืม
บางทีก็ชอบเอ่อขอไปข้างนอกคนเดียวกลางคืนเงี้ยนะคะเวลาเราจะตามไปเนี่ยเขาก็แบบไม่ไม่ค่อยให้เราไปด้วยถ้าโทรตามหาเขาก็จะแบบเช็คหรออะไรประมาณนี้ก็จะเป็นแบบว่า
โอ้
อ๋อ
อารมณ์เสียใส่เราอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ที่ทำให้คุณใบเตยไม่สบายใจคือเรื่องอะไรบ้างคะ
เขาอยากมีโลกส่วนตัวมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อืม
คืออยากจะทราบว่าเราควรจะทำยังไงดีอะคะกับกรณีนี้
อ๋อค่ะตรงนี้อยากจะให้คุณใบเตยลองสำรวจด้วยนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นในฝ่ายเขาฝ่ายเดียวหรือว่าเราเองก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่บั่นทอนความสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยที่เขาต้องการเวลาส่วนตัวนั้นการที่แอบไปโทรศัพท์จุกจิกจุกจิกนั้นเนี่ยหลักๆแล้วเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าเป็นการคุยและกระซิบกระซาบ
ค่ะ
ส่ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็แอบอมยิ้มคนเดียวซึ่งกรณีหลังเนี่ย
อา
ครับ
ก็คงต้องนึกถึงเรื่องของสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปการที่เขาอาจจะต้องเริ่มมีคนอื่นสนใจคนอื่นซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มีโอกาสเจอได้เสมอเหมือน
ค่ะ
ครับ
กันในสังคมยุคนี้นะคะทำตัวนิ่งๆไว้ค่ะแล้วก็สังเกตแล้วก็อาจจะหาข้อมูลจากคนแวดล้อมแบบเนียนๆหน่อยนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะถ้าสมมติว่าเราไปหืมตาม
ค่ะ
อย่าให้ไก่ตื่น
ล้างตามล่าใช่ค่ะนี่ตัวแทนฝ่ายชายจะบอกได้ดีอย่าให้ไก่ตื่นนะคะค่ะแล้วก็ค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยถึงจุดหนึ่งถ้าคิดว่าเรามี
ครับ อย่าให้ไก่ตื่น
เนื้อหาสาระเพียงพอที่จะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้
อืม
ก็นั่งคุยกันอย่างสันตินะคะ
ครับคุณใบเตยครับ
ค่ะ
ก่อนที่คบกันใหม่ๆเนี่ยเขามีโลกส่วนตัวเยอะขนาดไหนเขาเคยมีแอบไปคุยอะไรเดี่ยวๆอย่างนี้บ้างไหมบ่อยไหม
ก็ใหม่ๆก็ไปด้วยกันตลอดนะคะ
โอเค
อืม
ผมฟันธงให้นะในมุมมองผมนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันกำลังมีกิ๊กอยู่ครับ
โอ้โฮ
นะฮะในจากมุมมองผู้ชายนะเอาก็ตรงๆเลยนะ
โอ้
มันไม่มีหรอกครับผู้ชายที่มันจะออกไปแอบคุยเรื่องงานคนเดียวอะไรเงี้ยไม่มี
ตรงมากเลย แต่คุณใบเตยอาจจะต้องเตรียมใจนิดนึงนะคะว่าถ้าสมมุติว่ารู้ว่าอ้าตายละอย่างที่น้องภูมิพูดนะคะถ้าเกิดเจอแบบนั้นเนี่ยเราจะทำอะไร
ครับ ใช่
เราจะทำอย่างไรต่อไป
ครับ
ค่ะ
ตั้งสติเอาไว้ดีๆเริ่มเขียนเลยค่ะข้อหนึ่งยังคงให้โอกาสมันนะคะสมมุติว่า
ครับ
<laughs> มันแล้วนะ
แต่เก็บโอกาสมันไว้
ให้โอกาสมัน
ไม่ใช่เขานะ
ในใจก่อน
ครับ
อ่า
เก็บโอกาสนี้ไว้ในใจอย่าเพิ่งไปบอกนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะรู้ว่ามันมีโอกาสนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเพราะอะไรเราจึงให้โอกาสมันหนึ่ง สองสาม
ค่ะ
สี่ห้าใส่ข้อดีของมันเอาไว้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงใส่ข้อเสียไว้ด้วยว่าเออถ้าเกิดว่าจะต้องให้โอกาสมันแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบทาง
อืม
ครับ
จิตใจทางร่างกายทางสังคมต่อเรายังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
กับอีกทางหนึ่งก็คือไม่ให้โอกาสมันอีกแล้ว
ครับดี
อืม
เราจะอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองเราทำได้เพราะหนึ่ง
ครับ ครับ
สอง สาม สี่ ห้า
ค่ะ
ฮะ
คิดอย่างมีสติเตรียมเอาไว้ถึงเวลาที่แบบหวยออกแล้วใช่หรือ
อืม
ครับ
ไม่ใช่จะได้เลือกทางเดินถูกซึ่ง
ครับ
ทางเดินทั้งสองสามทางนี้ไม่มีใครเลือกแทนคุณใบเตยได้เลย
อืม
ค่ะ
คุณใบเตยต้องค่อยๆเลือกแล้วก็เลือกแบบเตรียมใจเอาไว้ก่อนนะคะ
ครับ
อืม
รับรู้ให้หมดก่อนนะครับถ้าเกิดแต่งไปแล้วเนี่ยเอออาจจะหลับตาสักข้างหนึ่งบ้างนะเบอร์เบอร์ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้รู้ทุกอย่างไว้ก่อนความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะฮะและเข้มแข็งด้วยครับ
ค่ะ
นะครับเรา
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ต้องขอขอบพระคุณค่ะวิทยากรของเราแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์ที่มาช่วยแก้ปัญหาต่างๆ แล้วก็ยกภูเขาลูกใหญ่ๆออกจากอกแฟนๆรายการชูรักชูรสด้วยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณคุณหมอมากเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับขอบคุณนะครับทุกสายเลยนะครับที่ติดต่อเข้ามาทางรายการของเรานะครับรวมไปถึงคุณหมอด้วยก็จะได้รับ
ค่ะ
gift set แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมสมุนไพร Extra Herb ครับ
คืนนี้ชูรักชูรสขอขอบคุณร้านวิวมอสที่ถนนหลังสวนค่ะ ที่ให้เราได้มาสัมผัสกับเฟอร์นิเจอร์สวยๆด้วยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดอยากจะสวยเท่และเก๋ไก๋นะครับเราสองคนเนี่ยมีเคล็ดลับการสร้างบุคลิกให้ดูดีจากน้องชลลี่นั่นเองนะครับเอามาฝากกันรับประกันได้ทำปุ๊บสวยปั๊บเลยครับ
โอ้โห อย่างนี้ต้องติดตามชมให้ได้ค่ะสำหรับคืนนี้หมดเวลาของชูรักชูรสกันแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่คืนวันพฤหัสบดีหน้า คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนเรา หรือไม่เหมือนเรา
ง่ายมากๆค่ะไม่ต้องซื้อกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าราคาแพงเลยนะคะ ใช้นี่ค่ะ รอยยิ้มของเรานั่นเองนะคะ แค่ยิ้มให้กับคนที่อยู่รอบๆข้างคุณนะคะ และที่สำคัญยิ้มแล้วลมปากสดชื่น ฟันขาวสะอาด ฟันไม่ผุไม่มีเศษอาหารติดแค่นี้นะคะรับรองว่ายิ้มของคุณนอกจากจะสวยแล้วยังจะทำให้มัดใจนะคนที่ผ่านมาผ่านไปได้ด้วยค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร